เธออย่าไปนะ อย่าไปงั้นเหรอ แต่นี่มันงานสำคัญนะ ฉันต้องไปทำสัญญาร่วมธุรกิจน่ะ เธอกำลังจะโดนหลอกจากคนที่ไว้ใจ เธอ หมายถึงเน้นงั้นเหรอ แต่เนทเขาเป็นแฟนฉันนะ อีกอย่างหนึ่งเขาก็เป็นลูกของเพื่อนพ่อฉันด้วย เธอไม่สงสัยเหรอว่าการตายของพ่อมันแปลกๆ แปลกยังไง พ่อก็ ประสบอุบัติเหตุไง เธอลองคิดดูดีๆนะ ว่าใครอยู่กับพ่อเป็นคนสุดท้าย ก่อนที่พ่อจะตาย เอ้า วางสายไปอีกแล้ว คนสุดท้ายที่อยู่กับพ่อก็คือ
เสร็จหรือยังครับ จะสายแล้วนะ
อ๋อค่ะ เดี๋ยวฉันรีบไปนะคะ
เดี๋ยวคุณบีเซ็นตรงนี้นะคะ